คุณกรีด ไปไงมาไงคะเนี่ยมาถึงดงลิเก
ผมมาเช่าบ้านอยู่แถวนี้นะครับ
อย่าบอกนะคะว่าบ้านที่คุณกฤษมาเช่าคือบ้านหลังนี้
ผมไม่ต้องบอกแล้วครับ คุณผึ้งรู้แล้ว เอ่อ แล้วบ้านคุณผึ้งอยู่ตรงไหนล่ะครับ
หลังนี้ไงคะ
โห ใกล้กันเลยนะครับ เข้าไปดูข้างในเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ
ไปสิคะ
คุณผึ้ง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยวันนี้ของอร่อย
ของอร่อยเอ้ย
เยอะแยะ
ใช่ เพิ่งคุยกับใครอ่ะ
หน้าคุ้นๆว่ะ
อืมมึงคิดจะมาจีบผึ้งแน่
งานเข้าแล้วเว้ยไปดิโอ้ย
ๆไป เฮ้ยมันแต่อังเงี้ยผึ้งนี่หว่า
เฮ้ยปล่อยผึ้งอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้ยโอ้ย
เจ็บตรงไหนไหมพี่
เฮ้ย ข้าไม่ใช่พี่เอง เองมาแต้อ่างน้องสาวข้าได้ไงวะ ฮะโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโทษทีวะ
ไอ้ขวดไอ้ขวดมาช่วยแล้ว
อะไรกันวะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่พี่มันไม่ใช่อย่างที่พวกพี่คิด
ไอ้หน้าจืดมารังแกพวกไอ้ควายเฮ้ยเวนไอ้ เฮ้ยลง เฮ้ยตำรวจ
โอ๊ย พี่พี่หยุดพอกันได้หรือยัง ขอเชิญคุณกฤษเข้าไปในบ้านผึ้งก่อนนะคะ
ได้ครับ เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างที่คุณผึ้งเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ ผมไม่ได้มีเจตนาใดๆแอบแฝง พวกพี่ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ว่าผมแค่จะมาดูบ้านที่ผมเช่าไว้เพราะตั้งใจจะมาอยู่ที่นี่
มันอยู่ที่นี่ แล้วทำไมจำเพาะต้องไปย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อย่าบอกนะว่าบังเอิญเพราะพวกข้าไม่มีทางเชื่อ
ก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้
อ้าว พูดอย่างนี้หาเรื่องกันนี่หว่า
เปล่านะครับ เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องบังเอิญ
นี่ ข้าว่าไอ้คุณเองเนี่ยจงใจจะมาจีบน้องสาวข้าใช่ไหม ฮะ
พอเถอะพี่ไก่ แล้วคุณกฤษจะย้ายมาอยู่วันไหนคะ
เร็วที่สุดครับ
น้องข้าใครอยากแตะ
นี่เราจะต้องย้ายเข้าไปอยู่ในชุมชนดงลิเกจริงๆเหรอเฮีย
เออ
เฮียจะบ้าเหรอ
เอานะ เพื่อความแนบเนียนและสมจริง
เรื่องนั้นมันก็ใช่ และเฮียแน่ใจเหรอ ว่าเราจะปกปิดตัวตนของ Skyraider ไปได้ตลอด คุณผึ้งเนี่ย ดูฉลาด แล้วก็ช่างสังเกตนะเฮีย
ไอ้เรื่องปกปิดว่าฉันเป็นใครเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะปกปิดไว้ให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้ ความลับ มันไม่มีในโลก จำไว้
ไอ้ Skyraider เนี่ยมันแสบจริงๆ เปิดประมูลแค่ชั่วข้ามคืน มันทำมาราคาเพชรรัศมีจันทร์พุ่งไปจนถึงร้อยล้าน ซวยจริงๆ ไอ้เวรนะ
แล้วคุณจะเอายังไงคะ Lucky
ฆ่ามัน ฆ่ามันแล้วก็ชิงเพชรมาซักก็สิ้นเรื่อง
ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ใครๆก็คงฆ่ามันไปแล้ว
พอลลี่ ถ้าเธอจัดการมันไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเอง
มันยากตรงที่ ไม่มีใครรู้ว่าตัวจริงของไอ้ Skyraider มันเป็นใคร
พอลลี่ เธอเป็นคนติดต่อไอ้เรดเดอร์นั่นไม่ใช่เหรอ
ฉันติดต่อว่าจ้างผ่านอีเมลลับ ไม่ได้เจอตัวมัน ใครจะว่าจ้างไอเรเดอร์นั่น ก็แค่ส่งข้อความไป ส่วนมันจะรับจ้างใคร มันจะติดต่อกลับมาเอง เป็นไงเคน ง่ายไหมที่จะพบตัวมันอะ
มันระวังตัวมันขนาดนี้ โจรอย่างไอ้ Skyraider ไม่ให้ใครเจอตัวมันง่ายๆหรอก
แต่มันคงไม่เกินความสามารถของผมหรอกนะครับ มิสเตอร์ Lucky
ถ้างั้น งานประมูลเพชรรัศมีจันทร์ของไอ้ Skyraider ฉันยกให้แกเป็นคนจัดการ แล้วถ้าแกทำสำเร็จ เงินที่ฉันตกลงว่าจ้างมันเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาท ก็จะเป็นของแก
คนเดียว ผมขอจัดการงานนี้คนเดียว และรับเงินคนเดียว
โอเค ถ้าแกมั่นใจ เป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่เงินค่าในพลนั่น ต้องเป็นของฉันครึ่งหนึ่ง ตามที่ตกลงกันไว้
มิสเตอร์ Lucky ผมอยากเจอไอ้เรดเดอร์เร็วๆ พอจะมีวิธีจัดการให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
โถ่ ปัญญาแค่หางอึ่ง จะเสอะไปเจอ Skyraider
ร้อยเอ็ดเจ็ดขานน้ำให้รู้กันเอาไว้ ปล้นลอยฟ้า